มาครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนบอนไซร้อยลีลานะครับโอ้โหบอนไซ เยอะมาก ครับสองฝั่งสามฝั่งทั้งกระถาง มาดูครับ ตะโก ครับแต่ละต้น เยอะมากนะครับโดยเฉพาะตะโกนี้สวยๆทั้งนั้นเลย ใครชอบตะโกหนู นี่ครับตะโก แบบเสียบและก็ไม่เสียบนะครับ แบบเสียบก็มี นี่ตะโก ตะโกเยอะเลยนะ นี่อีกต้นนึง นี่ตอนนี้ไม้กลับมาสวยเยอะนะครับนี่ ไม้เก่าๆ โอ้โห เชอรี่ ครับมีไม้ตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับ นี่หินสามเต็มเลยหลาย หลายสิบต้นเลยครับ นี่บนหินฟองน้ำสวยๆอืม โอ้ไซส์กำลังดีเลย นี่ ขอได้ นี่ครับตะโก อันนี้คือไม้จบแล้วนะ พร้อมเอาไปตั้งโชว์ได้เลยครับเนี่ย เสียบหนู เสียบหนู โอ้สวยเลยต้นนี้ สวยครับ มีสองต้น อืม ต้นนี้สวย นะครับกิ่งก้านอะไรครบหมดแล้ว อย่างดีเลยต้นนี้ฐานก็สวย นี่ครับ สามแฝดเลย อีกต้นหนึ่ง ตะโกเยอะนะครับตะโกเยอะเลย ตะโก เก่าๆแก่ๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ ตะโกหนูก็มีนะครับตะโกหนู อืมอีกต้นหนึ่ง นี่เพิ่งเปลี่ยนดินเนี่ยโคนใหญ่มาก นะครับดูโคน ตะโกหนู นี่ก็ตกกระถางอ๋อ นี่ก็หนูอีกนะครับนี่หนูแท้เลย อืม นี่เยอะมากบรรยากาศดีด้วยครับ บรรยากาศดีมากเลย ดูไม้ก่อหิน นี่ฝั่งนู้นก็เป็นทุ่งนา นะครับ โอ้ นี่ครับเดินชมได้แบบสบายใจครับ มาเลือกมาชมได้เยอะมาก มาดูโซนนี้ครับโซนนี้ก็อืม อืม มีโพบน ต้นโพนะครับบอนไซโพ นี่ตะโกหนูก็มีอีกนะครับเนี่ย นี่ตะโกหนู ต้นแท้ด้วย โอ้ ตะโก ตะโกเยอะเลย ต้นนี้ก็โคนใหญ่มากครับ ไม้ก่อหิน มีมะขาม มะขามต้นนี้แต่ก่อนนี้ไม่ได้ขนาดนี้นะครับ ตอนนี้สวยแล้ว โอ้ เข็ม เข็มอะไรไม่รู้สวยมากเลย นี่ครับ รอ ดอกมาเยอะแล้วดูดอกเขา ต้นตะโกหนูอีก อันนี้ก็ตะโกหนูนะครับ โอ้นี่มะขาม ตะโกหนู ดูโซนนี้ข้างบน มี ไม้จิ๋วนะครับ ไม้จิ๋วก็เยอะ ไม้จิ๋วสวยๆเลยนะ เนี่ยครับ ไซส์หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นมีหมดนะครับที่นี่ มีทุกไซส์ โอ้เกล็ดปลาหมอ นี่ครับโคนใหญ่ๆเลย นี่ครับ เนี่ย โดยเฉพาะอันนี้ในหินฟองน้ำนี่มันสวยมากเลย มอสขึ้นเต็มครับ นี่สวยๆเลยครับ ไม้หลักร้อยหลักพันนะครับ สวยเลยต้นนี้ มีเยอะนะครับ แบบนี้เยอะมาก มาดูได้ ตะโกหนู หลากหลายครับ มีทุกสายพันธุ์เลย บ๊วยน้ำเทียนทะเล อุ้ยกะเพรา นี่บอนไซกะเพรายังมีเลยเนี่ย <laughs> สวยเลยน่ารักจังเลย นี่ครับบอนไซกะเพรา โอ้ นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้คือมะขามเยอะมาก นี่ครับมะขามคัดแบ็กใหม่ นี่ครับตัดทำฟอร์มใหม่นะครับ ก็ยัง ยังสวยอยู่นะครับนี่ กำลังทำนะครับนี่เพิ่งตัด นี่พวกนี้ มะขาม เดี๋ยวถ้าแตกใบอ่อนถึงจะเห็นความสวยงาม นู่นครับกระถาง ถางเยอะมาก ถางมีให้เลือกเยอะนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับมีทุกรูปแบบนะครับ กระถาง แบบใหม่แบบมีตำหนิแบบไหนก็มาดูได้ครับ มีหมดเลยมีทุกแบบนี่ครับสวยๆเลย แบบที่ต้องการมีหมดนะครับ นี่ครับโอ้กระถาง กระถางสวยๆเลยนะ มีทุกรูปทรงเลย นี่ครับ อืม ครับอยู่สวนร้อยลีลานะครับร้อยลีลา มาดูโซนนี้ครับโซนนี้ก็โอ้โห อืมไม้เทียนทะเล มะขามนะครับโอ้เทียนทะเลต้นนี้สวยนะ สองต้นเนี้ย โอ้เทียนทะเลเยอะมาก ทะเลอยู่โซนนี้นะครับ มีเพมหน้าลิ้นซามตอใหญ่ๆโอ้ มีอยู่ทุก ทุกที่เลย อยู่ทุกซอกทุกมุมเลยครับ โอ้ต้นนี้ เออมะนาวเทศสวยเลยครับมะนาวเทศต้นนี้ นี่ครับโมก โอ้นี่ครับใครกำลังมองหาบอนไซนะครับที่ ราคาไม่แรงนะโอ้เข็มเหลือง โอ้เข็มเหลืองสวยมากเลยดอก นะครับ ก็ ลองมาดูได้ครับที่สวนบอนไซร้อยลีลานะครับคลองสิบนะครับจากพิกัด ว่าสวนบอนไซร้อยลีลานะครับ พามาถึงเลยนะครับเข้ามา เดินชมเดินเลือกกันได้เยอะมากนะครับ มีทั้งกระถางทั้งบอนไซ หรือใครชอบตะโกหนูก็เยอะนะครับตะโกหนู ต้นแท้และต้นเสียบมีหมดนะครับ นี่ครับเอามาให้ชมนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ